สวัสดีครับมาพบกับเพจ Aof Amulet เหมือนเดิมนะครับนี่ พระชุดนี้ก็เป็นพระที่ซื้อน้องเข้ามาเนี่ยเลสเส้นนี้ก็คือ น้องเขาไปอยู่ไต้หวันทำงานอยู่ไต้หวันนะครับ แล้วเขาซื้อเลสผมไปในราคาหลายหลายหมื่นเลยนี่ทอง94 บาท ซื้อไปตอนปีประมาณปี65 64ได้ ปี65 64นี่ นิมนต์กลับมา ไว้ที่เดิมครับเนี่ยน้องต้องการใช้ตังค์นะครับเลยมาขายคืนให้ นัดรับกับน้องที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยเส้นนี้ เป็นเส้น story ผมเลยสมใจนึกหายากมาก และเป็นรุ่นที่นิยมเลยนะ วัดสมใจนึกเนี่ยเป็นเลทนิยมเลยจัดสร้างน้อย นะครับ ลองมาจากรวยพันล้านชนะจนเลยเลทเนี่ย แท้ทันหลวงพ่อรวยด้วยแท้ทันเลี่ยมกรอบทองแท้90ทำงานอยู่ไต้หวันนะครับกลับมาที่ไทยเนี่ยอันนี้เป็นรวยพันล้าน2รวยพันล้าน2 2 บาท ขนาด2 บาทคนจีนชอบ นี่ไตรมาส 59นะครับ เก็บได้พระเครื่องทุกรายการเนี่ยนะครับเป็นพระที่นิยมหมด พระเครื่องหลวงพ่อรวยเนี่ยเป็นพระที่นิยมหมดนะครับพ่อรวยท่านไปเรียนเกจิคณาจารย์เก่งหลายหลายเกจินะครับเนี่ย พ่อรวยพ่อคูณท่านเป็นเพื่อนสนิทกัน นะพ่อรวยพ่อคูณเนี่ยท่านเป็นเพื่อนสนิทกันนะครับ เก็บพระก็หลักการเก็บพระง่ายๆเก็บพระแท้อย่างเดียวไม่ได้ต้องเป็นพระแท้นิยมด้วย นะต้องเป็นพระแท้นิยมด้วยนะครับ พระแท้ไม่นิยมก็เท่านั้นนะครับ เก็บพระเนี่ยเราเลือกอย่าเลือกแค่ ซื้อพระให้เลือกซื้อคนด้วยซื้อกับคนที่มีเครดิตยอมจ่ายแพงนิดนึงพี่แต่ได้ของดีของชัวร์ แต่ได้ของดีของชัวร์ดีเราไปหาซื้อพระถูกๆได้พระอุปาซ่อมต้องมานั่งลุ้นอีกเมื่อส่งของไม่ส่งของ ถูกไหมต้องมานั่งลุ้นอีกเมื่อส่งของไม่ส่งของ เพราะฉะนั้น นี่รับเลี่ยมทองด้วยนะใครสนใจเลี่ยมทองบอกหลังไมค์มามีทุกทรงกรอบตะกรุดกรอบเลนหัวเลด ทำอะไรเกี่ยวทองหลังไมค์มานะครับผมรับเลี่ยม ซื้อคนที่มีเครดิตดีกว่าเชื่อผม เพจเรามีจัดส่งปลายทางด้วยผ่อนได้ส่งปลายทางเก็บตังค์ปลายทางนะครับ เนี่ยใครอยากได้รายการไหนเนี่ย ไปกดติดตามเพจไว้นะครับเดี๋ยวมีแบ่งปันไลฟ์สดเดี๋ยวผมขึ้นเพจขึ้นอะไรให้ ไปกดติดตามไว้ไม่เสียหาย เวลาพี่กดติดตามผมมาแล้วเวลาพี่โพสต์อะไรเนี่ย โพสต์พี่จะเด้งมาหน้าฟีดผมเลยผมจะได้ไปคอมเมนต์ไม่ถูกใจพวกพี่ได้ โอเคไหม นะครับมีใครเคยโดนมิจฉาชีพโกงไหมทุกวันนี้ มาหลายรูปแบบนะเวลาโอนตังค์ครับโอนตังค์ให้ใครเช็คอะไรอ่ะ อย่าเช็คแค่ชื่อให้เช็คนามสกุลด้วย นะครับให้เช็คนามสกุลด้วยการไว้ทุกวันนี้มิจฉาชีพมาหลายรูปแบบ ผมถึงบอกซื้อกับคนที่เราซื้อแล้วสบายใจนะครับซื้อกับผมเนี่ยอยากไปทางหรือนั้นรับรายการไหนได้หมดเน้นความสบายใจลูกค้าเป็นหลัก ทางเพจมีบริการเก็บตังค์ปลายทางนะลงนั้นรับได้ ลูกค้าสบายใจไหนบอกได้นะครับ เนี่ยเลสเส้นนี้สวยไหม กล้องไปไหนวะลงกล้องให้ดู สมใจนึกเนี่ย เป็นเลสที่นิยมนะเป็นเลสที่นิยม สมใจนึกยาเต็มๆเลยเนี่ยกรอบทอง90 กรอบทอง90กรอบทอง90สวยๆเลย ใครชอบก็หลังไมค์มานะครับ4 บาทกรอบทองแท้90เลี่ยมร้านเพชรธันวา กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ นะครับเดี๋ยวเพจเรามีกดคนติดตามครบ 5,000 เดี๋ยวแจกพาเลี่ยมทองให้ นะครับแจกพาเลี่ยมทองใครอยากได้ความรู้เรื่องพระเครื่องไปกดติดตามเพจกดติดตาม YouTube ไว้นะครับสวัสดีพี่ทุกท่าน เดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ